สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับ พบกับน้าต้อมในช่องน้าต้อมสายสี่ Channel ฝากช่องเล็กๆของน้าต้อมด้วยนะครับ ในช่องของเราก็จะเป็นการตกกุ้งตกปลาแนะนำสถานที่ต่างๆ วันนี้เรามาอยู่ที่บ่อสายห้าฟิชชิ่งสถานที่ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้านะครับดูบริเวณบ่อครับ ครับผม หลังจากที่เรามานั่งตกปลานิลในช่วงบ่ายๆไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับช่วงหัวค่ำเนี้ย มันมีทีเด็ด เราจะมาตกปลายี่สกกันเดี๋ยวมาดูเทคนิคกันว่าการตกยี่สกของบ่อสายห้าตกแบบง่ายๆเลยครับ เอาออกแรงสนุกๆเนี่ยครับตัวเบ็ดตัวเดียวพร้อมขนมปังครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเกี่ยวครับ เกี่ยวเหมือนร้อยมาลัยทั่วไปเนี่ยครับให้ขนมปังมันลอย เนี่ยครับ สัก สองชิ้นสามชิ้น สักสามชิ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้ชิ้นหนึ่ง ปิดตูดปิดตูด ปิดตูดหน่อย เนี่ยครับ ปิดตูดไปธรรมดา แล้วก็ดึงลงมา แค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับผมเดี๋ยวรอเลยครับเดี๋ยวรอเลย รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีตัว ขึ้นบริเวณใกล้ขนมปังปุ๊บมันก็จะกินเลย อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง นานเลย <laughs> เวลากดกล้องก็ไม่กิน โอ้ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ โอ้ปลานิล
ปลานิลกินขนมปัง
โอ้ปลานิลกินเดี๋ยว เดี๋ยวลองชมตัวต่อไปครับเอาต้อยช้อนที่ทุกคนนะ โอ้โหไปแล้วเห็นละ เนี่ย
อืม
ถังฝั่งทน โฉบเหยื่อไปแล้วเนี่ยเหยื่อที่เราหลุดเมื่อกี้ น่าแต่เหยื่อเราอยู่นู่นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีผลงานให้ดูไหม วันนี้มันจะกินของเราไหม นี่ใจเย็น
น่าจะมีไม่เยอะแล้ว
วิธีตกยี่สก ลอยขนมปังครับ รอจังหวะปลาขึ้นมาโฉบเหยื่อ รอดู จะมีไหม เรียบร้อย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ใช่ป่ะปลานิลเนาะ
ไม่ใช่ยี่สก รถถังรถถังโอ้โห
ถังใหญ่ถังใหญ่
เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวมาดูกันครับจะได้ตัวไหม นั่งเยอะด้วย นู่นนู่นอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โหเป็นไงเทพนั่งเยอะ <laughs> ยังไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่ขึ้นใจเย็น นี่นี่
ไหนฉันยังไม่เห็นเลย ยืนเถอะพี่
ยืนแล้วยืนแล้ว นี่นี่นี่อยู่ใกล้
แหมทำอย่างกับปลาสวายเลย
ใหญ่เหมือนกันนะ ได้แรงเลยอะ มาปะต้อง
มา มาละ ไหนดูหน้าหน่อย
โอ้สวาย
ไหนดูดิ
ไม่ใช่ยี่สก
ว่าแล้วเชียวมันวิ่งแบบนั้น คันนี้ก็นวดซะน่วมเลย
เอาที่ช้อนให้หน่อยครับ
ไหนดูดิ ขอดูหน่อย
ลอยแล้วยัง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 
เดี๋ยวเอาที่ช้อนกัน เป็นไงถ่ายด้วยช้อนด้วยเป็นไง
เทพไง เดี๋ยวก่อน
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงอ่ะมันไม่ใช่ แรงดีเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่นั่น
คันปะเก็ต แรงดีนะ
อืมออกอีกแล้วเนี่ย
ขาดเพี้ย ดีดหน้าฉันนะ อือหือ
เย็น สี่ปอนด์เอง
ไม่ต้องรีบเลย โอ้โห
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ ดื้อดื้อ
เฮ้ย แกมันเลย
เอ้า มันเข้าแล้วออกอีก
<laughs> มุดมุด เดี๋ยวนะ อือหือ เป็นไงอะ ช้อนด้วยถ่ายด้วยเป็นไงอะ
อ่ะกดหน่อย
ระวังเบ็ดนะ
เดี๋ยว
คุณไม่ถนัดปลดปลาใช่ไหม
นี่
อบอบ
ใหญ่ไหม
<laughs>
คันปลาเก็ต
พอได้ พอได้แรง
โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ